สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือเห็ดสามอย่างจ้าเพื่อนๆ มีประโยชน์นะคะ เห็ดหอมสดค่ะ ดอกสวยสวย แล้วก็มีเห็ดหูหนู เห็ดกระดุมค่ะ มา จะมาทำแกงเห็ดสามอย่างกันค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ มาจ้า มาทำกัน มา อร่อยด้วยนะคะ อร่อย มาทำกันจ้า น้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า น้ำเดือดแล้วนะ ยายไก่ก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ ยายไก่ก็จะใส่ใบตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ พริกแกงยายไก่ก็ตำแล้วค่ะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ลงไปแล้วเราก็ใส่นี่เครื่อง พริกขี้หนูแดง กระเทียมหอมตำลงไปแหลกแน่บ่แหลกแน่ แกงอีสานบ้านเฮาจะพี่น้องแซ่บๆอืม เห็ดก็ใส่ลงไปค่ะพี่น้องเห็ดก็ใส่ลงไป เห็ดสามอย่างนะคะ เห็ดสามอย่างค่ะ ใส่เห็ดเห็ดสามอย่างค่ะ ใส่ลงไป เห็ดสดสด ใส่ลงไป น่ากินน่ากินค่ะพี่น้องค่ะ อืม ใส่ลงไป ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดหรอก เพราะว่าเห็ดมันไม่คาว ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า ตามด้วย ตามด้วยชูรสเด้อ ตามด้วยชูรสค่ะ ชูรสชูรส แล้วก็รสดีใส่ลงไปเพื่อความอร่อย ตามด้วยรสดีค่ะ ตามด้วยรสดีนะคะ ตามด้วยรสดีค่ะ ตามด้วยรสดีนะเนี่ยใส่ลงไป เพื่อความอร่อย เพื่อความอร่อยนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ รอให้เดือด เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันใหม่นะคะ เดี๋ยวรอปรุงเครื่องอีกรอบนึง ใส่ใบแมงลักใบอีตู่ค่ะ เดือดแล้วจ้า แกงเห็ดเราเดือดแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมาชิมรสชาติกันค่ะ เดือดแล้ว แกงเห็ดสามอย่างเดือดแล้วค่ะ เราก็จะชิมรสชาติกันนะคะ มันจะอร่อยแค่ไหน มะขามเปียกยายไก่ก็ใส่ไปด้วยนะ ให้มันออกเปรี้ยวนิดๆ ไม่ต้องเปรี้ยวเยอะค่ะ แกงเห็ดสามอย่างเนี่ย ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกขวด มาชิมรสชาติก่อนค่ะ อืม อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ยายไก่ใส่ทุกอย่างแล้วค่ะ ตามด้วยใบอีตูเด้อพี่น้องเอ้ย ใบอีตู มันจะเข้ากันกับใบอีตูเด้อ แกงเห็ดนี่ เป็นตาแซ่บบ่แกงเห็ดยายไก่เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บ ใส่ใบอีตูมันหอมเด้อพี่น้องบ่ต้องไปใส่อีหยังหลายดอกใส่แค่ใบอีตูพอมันจะได้หอม น่ากินบ่ค่ะน่ากินบ่ แกงเห็ดสามอย่างยายไก่นะคะ ซดน้ำเพื่อสุขภาพค่ะ เห็ดหอมสดสดเนาะเห็ดหอมเขาขายกิโลละสองร้อยนะยายไก่ก็ซื้อมาครึ่งกิโล แล้วก็เห็ดหูหนูยี่สิบ เห็ดกระดุมอีกสิบห้าบาท อ่าหม้อแกงหม้อนี้ก็ร้อยกว่าบาทเองไม่แพงด้วยค่ะไม่แพงด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะมากินแกงเห็ดสามอย่างด้วยกันค่ะเพื่อนๆขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มารับชม นงนาท ชาแนลค่ะขอบคุณนะคะ อืมอร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อย อร่อยนะคะอร่อยค่ะยกยกโป้ให้เลยอร่อยมากนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มากินแกงเห็ดสามอย่างน้ำกันเด้อพี่น้องแกงเห็ดสามอย่างมันแซ่บ น่ากินน่ากินค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมาเด้อมาแซ่บเด้อมาแซ่บน้ำกันค่ะ กินแกงเห็ดน้ำกันค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ